มาหนูเด็กๆจ้าก่อนสวัสดีค่ะเอาน้องเพชรน้องเพชรสวัสดีจ้าก่อนลูกน้องเพชรสวัสดีจ้าก่อนลูก เพชรจ๋า เพชรจ๋าสวัสดีจ้าก่อน ว้า นั่นน่ะอุ้ยดูดูใครหัวใจให้เนี่ยใครเอาหัวใจให้หนูนั่น ว้าวโอ้โห
เบา
เหม็นด้วย
โอ้
ขอดาวสิลูกขอดาวสิ เรียกยายแตนสิ
เด็ก
เฮ้ยออกออกแน่แต่นี่ยายแตน โอ้ยใส่เสื้อสวย เอา เรียกป้าบิวสิเรียกป้าบิวก่อน อืมป้าบิวโอ้ยไม่ต้องไปทำ อือหืออือหือเรียกป้าบิวก่อน
พี่พิว
ป้าบิว
พี่พิว
เรียกแม่ก่อน
แม่
เออเรียกพ่อก่อน
บอ
เออ
บอ
พ่อ
บอ บอ
พ่อ
บอ
แม่
บอ แม่
แม
แม่
่
แม่
พ่อ
บอบอ
พ่อแม
บอ่ บอบอ บอโยโจจัง
เออยายเรียกยายก่อน
โอ้ยจัง
เออ ยายแตน
กบไป
ยายเรียกยายแตนสิ ยายแตน
อืม
ยายแตนเรียกย่าแตนสิ ย่า เรียกย่าก่อนย่าจ๋าย่าจะโทรกลับไม่มีเงินโทรศัพท์เครื่องนั้นเงินเหมิดแม่ย่า ย่าแตน โทรศัพท์เงินเหมิด ยังไม่ได้เติมเลย
เอ๊ะ
สาวคนดำคือน้อง บ่มีไผมามอง
กัน
เอายังมาใส่เสื้อรัดอีก ไอ้คนนึงจะมัดผม เออมาดึงผมข่อย มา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 อุ้ยช้างช้าง ดูช้างสิลูกดูช้างก่อน เฮ้ยวันนี้น้องพลอยพี่พลอยพี่เพชรเป็นอะไรอ่ะ ฮะ พี่เพชร ดูช้างก่อนลูกนั่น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 ช้างมาถ้าใครไม่มารัดผมไม่ให้ไปด้วยเด้อจะไปเซเว่นเด้อนี่ นี่ใครจะไปเซเว่น ดูก่อน บังคับด้วยมือน้องมือนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูต้องมัดทุกวัน เข้าใจไหม เออไหนอ่ะเออหมาก็มา ฮะมีหมาด้วย หมา มาถ้าไปใส่ระยะข่อยย่างข่อยสิ้นนึงก็ได้ มึงมาโลดซัวเขาสิได้แต่ละขางมุกเจ้าว่าซัวสิได้ออกไหมมุกเจ้าว่างามๆทรงผม มันมดยางเทละห้าหกเซนยักแก้ออกเด้อ มึงแก้ออกตักแก้มากินตับเลยน่ะ นั่น พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้วพี่เป้ามาแล้วเป็ดมาอุ้ยดาวมาแล้วดาวมาแล้ว ดาวมาดูซิมีใครส่งหมูมา